สตรีที่เกิดพฤหัสบดี ถ้านึก3คำง่ายๆนะ ฉลาด สะอาดสะอ้าน วางตัวดี ถ้าไล่ไป การวางตัวดี ทำให้ คนเนี่ยรู้สึกยอมรับนับถือ ไม่ได้มองว่าผู้หญิงเกิดพฤหัสบดีนั้น จะ เข้ามา คุยอะไรเรื่อยเปื่อยได้ คือการวางตัวของผู้หญิงพฤหัสบดี เป็นคนที่วางตัวดีมาก จนหลายต่อหลายคนเกิดความรู้สึกเกรงใจ ในกำแพงที่กั้นขวางนั้น <laughs> ถ้ามากเกินไปก็รู้สึกว่าเข้าถึงยากเหมือนกัน แต่ว่ามันก็อยู่ตรงกลางระหว่างวางตัวดีกับเป็นคนที่ ไว้ตัวมากทำนองนี้นะ ดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจ วิธีคิดที่คนเขาคิดกับเราในผู้หญิงพฤหัสบดีนะดังนั้นเราก็มีความเป็นกันเองเข้ามาช่วยได้ เป็นคนที่ สามารถที่จะ คุยได้ทุกเรื่อง แต่ขอให้ คุยแบบมีแง่มุม ของความคิด เป็นขั้นเป็นตอน จะตลกบ้างก็ได้แต่ว่าผู้หญิงพฤหัสบดีเนี่ย จะไม่ใช่คนที่พูดอะไรเรื่อยเปื่อยจะเป็นคนที่พูดอะไรแบบ มีที่มาที่ไปมีหลักการมีทฤษฎีมารองรับ <laughs> หรือมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่เราอาจจะ เขาเรียกเนี่ยไม่น่าเชื่อที่จู่ๆไปคุยกับผู้หญิงพฤหัสบดีแล้ว รู้รอบไปหมด มีความรู้เนี่ย ที่สามารถที่จะคุยกับคนได้ทุกเรื่อง บางทีนะผู้ชายใช่ไหม รู้สึกว่าตัวเองมีความ ชอบเฉพาะเรื่องในแบบที่ผู้ชายก็ชอบกันแต่ไม่รู้เป็นไงพอมาคุยกับผู้หญิงพฤหัสบดีทำไมเขาก็รู้หรือเข้าใจเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเป็นส่วนมากไงเหมือนกับว่าความรอบรู้ของผู้หญิงพฤหัสบดีเนี่ย มันทำให้เกิดเสน่ห์ของ การที่เป็นคนที่ คุยสนุก ที่คุยสนุกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่า จะต้องไปตลกโปกฮาอะไรอย่างนั้นแต่ว่าเป็นคนที่ รู้เรื่องแล้วก็ สามารถที่จะเชื่อมโยงบางอย่างพวกเรารู้แบบว่าผู้หญิงพฤหัสบดีเนี่ยจะเป็นเยอะคือ เวลาที่เรารู้อะไรบางอย่าง ไม่ต้องลึกมากก็ได้นะแต่เรารู้หลายๆหมวดอะ พวกเราจะสังเกตดูนะว่ามันจะมีบางอย่างที่เชื่อมโยงหรืออ้างอิงถึงกันได้ ซึ่งผู้หญิงพฤหัสบดีอะทำลักษณะนี้ได้ดีนั้นโดย อาชีพการงานน่ะมันก็ต้องอาศัยความรู้หรือการถี่ถ้วนการจดจำการวิเคราะห์อะไรอยู่แล้วแต่ว่าถ้าในแง่มุมของเสน่ห์มันจะทำให้ ผู้ชายที่เข้ามาคุยด้วยมีความรู้สึกว่า นี่เราเจอคนที่ จะ เป็นที่ปรึกษาให้เราได้ตลอดชีวิต <laughs> เห็นไหมมันเลยอ้าวทำไมทำมามีคำว่าตลอดชีวิตขึ้นมาคือ อยากจะมาอยู่ด้วยกันอยากให้มา เป็นคู่ชีวิตทำนองเนี้ยดังนั้นเสน่ห์ของผู้หญิงพฤหัสบดีนั้นนะถือว่ามันมีคุณภาพที่มันอยู่ในเสน่ห์นั้นด้วยไม่ใช่แค่เหมือนกับว่าเอ๊ะหลงรักหลงรักอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่า ถ้ามีผู้หญิงพฤหัสบดี คนเนี้ยอยู่ในชีวิตเนี่ย ชีวิตของเราอ่ะ มันก็จะงดงามมันก็จะถูกต้องมันก็จะมี ขั้นตอนที่ มันดำเนินไปแบบ ไม่หลงทิศทาง เห็นไหม เริ่มเข้าใจอย่างว่าเสน่ห์ของผู้หญิงพฤหัสบดีนั้นนะ มันจะเต็มไปด้วย ความมี อนาคต ที่จับต้องได้ เพราะว่าจะไม่ทำอะไรแบบ เรื่อยเปื่อยตามอารมณ์จะเป็นคนที่ทำอะไรตามลำดับตามขั้นตอนมีหลักการมีไทม์ไลน์ว่า จากตอนนี้ถึงตอนนี้ต้องทำอะไรตอนนี้ถึงต้องทำอะไรคือมองตั้งแต่วันนี้ไปถึงอนาคตเนี่ย ก็จะ รู้สึกผู้หญิงพฤหัสบดีนั้นนะ พร้อมที่จะ อยู่ในฐานะของคนที่เป็นภรรยาคนของคนที่เป็นแม่ของลูกได้ดังนั้นก็มันเป็นเสน่ห์ที่ถือว่า ใครๆอ่ะก็จะต้องยอมรับตรงนี้ใช่ไหม สิ่งเดียวที่พระหัสบดีจะต้องคอยแบบว่าเสริมอยู่เสมอบางทีติดเครียดเกินไป ก็ใช้ลักษณะของวัตถุมงคลชุดนารีมีชัยอ่ะโดยการที่ใช้ล็อกเก็ตเนี่ย ที่มีมวลสารเสน่ห์แรงๆอ่ะพกไว้กับตัว แล้ว กลางคืนเนี่ยก็ใช้ลักษณะของผ้ายันนารีมีชัยอ่ะ เขียนชื่อของคนที่เรารักเนี่ยเอาใส่กระดาษแล้วก็พับผ้ายันแล้วก็นอนหนุนเอาไว้ ใช้สองอย่างแบบนี้เราก็ทำตัวทำงานของเราไปก็จะทำให้เป็นนารีมีชัยของคน